สวัสดีค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องการสะท้อนปัญหาภัยเงียบในสังคมผ่านซีรีส์เกาหลีเรื่อง the glory นะคะ ซึ่งเรื่องที่เรายกมาเป็นซีรีส์เกาหลีที่ได้รับความนิยมมาก เพราะบทละครโดดเด่น มีการปูโครงเรื่องที่น่าสนใจ เสน่ห์สำคัญคือมีการสะท้อนความเหลื่อมล้ำทางสังคม ไปจนถึงปัญหาความขัดแย้ง ซีรีส์เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงปัญหาที่เกิดความรุนแรง ที่เริ่มต้นจากครอบครัว เพื่อน ไปจนถึงสังคม จากการถูกกลั่นแกล้งโดยการถูกทำร้ายร่างกายของหญิงสาวในวัยเรียน ตัวละครได้ถ่ายทอดปมปัญหาที่เกิดขึ้น รวมถึงสาเหตุของปัญหา ซีรีส์ได้สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาความรุนแรง ประพฤติกรรม และการกระทำที่เป็นการล่วงละเมิดสิทธิ เสรีภาพ ส่วนบุคคล ทั้งกาย วาจา ใจ โดยการบังคับ ซึ่งเป็นผลให้เกิดความทุกข์ทรมานแก่ผู้ถูกกระทำ อันเป็นผลจากการใช้อำนาจ เป็นความรุนแรงระหว่างบุคคลที่ทำให้เป็นปัญหาสังคมโดยกว้าง ทำให้เกิดความเสียหาย และเป็นภัยที่รุนแรงมากในสังคม ผลกระทบจากความรุนแรงที่เกิดขึ้น เป็นการทำลายระบบสังคม ทำให้เกิดการแบ่งแยก เกิดความเหลื่อมล้ำในด้านต่างๆ ผลจากการถูกกลั่นแกล้ง ทำให้เกิดความขัดแย้ง ก่อให้เกิดปัญหาต่างๆเพิ่มขึ้น ทำให้สังคมไม่น่าอยู่เมื่อมีความรุนแรงเป็นปัญหา ที่ส่งผลกระทบต่อตัวบุคคล และสังคมต่อการพัฒนาประเทศเป็นอย่างมาก เพื่อศึกษาปัญหาความรุนแรงในสังคมผ่านตัวละคร มีเป้าหมายเพื่อสะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบต่อตัวบุคคลและสังคม สอดคล้องกับสถานการณ์ไทยในปัจจุบัน ที่มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น จากปัญหาความรุนแรงและมีสถานการณ์ความรุนแรงเยอะมากขึ้น โดยมีแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้องคือ การคิดเชิงวิพากษ์ เป็นกระบวนการใช้เหตุผลในการวิเคราะห์ปัญหา ใช้ข้อมูลในการแก้ปัญหา เพื่อช่วยตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ในการคิดหาสาเหตุที่ซ่อนไว้ แสวงหาคำตอบตามจริง โดยสามารถนำมาปรับใช้โดยการส่งเสริมการวิจัย เพื่อศึกษาถึงสาเหตุของปัญหา และหาวิธีการแก้ไขปัญหา เพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้นในสังคม ทำให้สังคมปัจจุบันน่าอยู่มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ